สำบายดีพี่น้อง
หนาว่าท่านล่างอยู่พี่น้องเลยแม่นั่งดูลูกๆกินข้าว แม่ใหญ่ แล้วก็นั่งอิจฉาตัวเองไม่มีคู่
ใคร
ตัวเองไม่มีคู่ก็นั่งอิจฉาคนโน้นคนนี้ไก่พาลูกพาเต้ากินเขาวอยู่
ยังกับพ่อ
นั่งอิจฉาลูกนั่นตัวเองไม่มีคู่หาคู่ไม่ได้
เพราะว่าคู่อยู่ไกล คู่อยู่ไกลเห็นโพสต์อยู่คู่อยู่ไกล
คู่ต้องเจอปีละครั้ง
อีตูนมึงทำบุญด้วยอะไร ยกหัวครับ ละเมออะไรยอมแล้วล่ะ
มึงบอกกูนะเด้อศาสนากูจะเฮ็ดไม่ต้องรอศาสนาเราศาสตร์นี่ละ
ชาติให้อีกสิบชาติเลยอีกให้อีกสิบชาติเลย
เปียกว่าจะน้ำมันแข่งกันบ่ได้
พี่หวานไปใส่พี่หวานตอนพี่หวานไป
แข่งเฮียแข่งไพ่มันแข่งได้แข่งหมุนวัฒนามันแข่งบ่ได้คือเพิ่นว่า
ทีแรกมันเดินไปถึงห้องน้ำแล้วทีนี้มันลืมเก็บตังค์ให้ยายไก่
ก็สิมุนสั่นละ
คือเจมิ่งอะยังกับใจไม่ขาดหาผัวไม่ได้แบบนี้เลยเจมิ่งก็ว่าผัว
นั่งสะกิดทุกวันนะทุกคนนั่งสะกิดทุกมือผัวจะเอาเมียไปอาบปุ๊บ เมียก็ยืนรอ ยืนรอเสร็จปุ๊บก็จะเอาโต๊ะมานั่งปุ๊บ พอนั่งปุ๊บผัวนั่งปุ๊บเมียนั่งปุ๊บเมียยกขาขึ้นพาดเลยทุกมือเบิ่งทุกมือ
ทุกวันไง
ฮะเคยคนผู้หญิง มันรอเหลือข้างเหมือนเพราะว่าชีวิตมันมันรอ
สกิดจะทิ้งนี่บ่เบิ่งพ่อเจะอยากให้งานเขาเจ้าสิจังไปสกิดแม่แล้วเบิ่งเอองานเขาเจ้าเด้อ
สะกิดให้ฉันบ่ใช่กับเกาหัวยัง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 
นั่งกับสนิทต้องเอื่อย
โอ้ยอิ่มแล้ว
เอออาบน้ำบ่หนาวเหมือนน้ำ
ครูเขาสร้างให้มาคู่กันแล้ว
โอ้ยพอละสะออน
แต่ก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนนะ
เออก็ดูตลอด
ครูก็อยู่โดมทุกเช้าค่ะหกโมงตึงทางไว้กับเขา
คนละคนมันบอกว่า
อะไร
กับคนที่แสดง
เห็นตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้
เขียนซ่อนเสียง
เอ้ยฉันเห็น
คือคนเดียวกันบ่
รถบัสจอดปุ๊บ รถบัสจอดปุ๊บ
เป็นบ่เป็น
ผัวยางตามข่อย
คนนี้มีแสดง
ปูไปนอนไหนมาสั่นไปนอนปูนตามปูนตามนอนได้ไหมนอนอะปูปูข้างกันปุ๊บ มันเดินมาตามเมียฉันก็นั่งมองเนาะเดินมาตามเมียขึ้นไปปลุกเมีย เมียเดินลงมา มันเดินขึ้นไปข้างบนไปหยิบบอดี้สูทมาซัก เมียนอน
เอ้ยกระดิกขาเสยว่ะ
นี่มาแล้วจ้ะนี่นี่นี่
สะบัดผมมาด้วยนะผมติวมันมา
เออ
สะบัดผมมาเลยมีการ
เออ
อันนี้มันเป็นแค่ภาพลวงตานะ
ก็นี่แหละ
อันนี้มันเป็นแค่ภาพลวงตา
ตายหมดเลย
เออเมียนจะมามือเวที
มาถึงดู
ไม่ใช่ว่า
เออมันถึงมีที่เจอเลยนะ
เอาไงแบบ
คนอื่นนะถ้าเป็นก็เอิญถ้าเป็นก็เอิญ
อีเสียง
เขาเลยว่าผู้หญิงต่อเนี่ยมีแดนเซอร์ผู้หญิงเนี่ย ต่อให้มีเป็นสิบอันก็ไม่สู้อีนั่น เบิงเอาโลด
ก็ให้มีเป็นสิบอัน
น้ำไหลบุญน่ะบุญน่ะซูเมอร์สอน
บอกกัน ไอ้หญิงเนี่ยคู่
บอกแล้ว
เออ
อะไรแม่
ต่อให้มึงมีสิบอันมันก็ไม่สู้เรื่องค่ะบอกเลย
เราหนูไม่ชอบแบบติดกัน
อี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 ก็ผ่านออกมาหอดอันจะติดข้างมาสู่ผ่านออกมานี่หาว่ายายศค่อยเอายายศอยู่บนหานสกินกับซูมือบนกีก๊อปนมพี่ นมที่หอดข้าง
เนี่ยคือเนาะเฮ็ดคือค่ะคือเนี่ยเนาะคู่โอ้ย
ส่วนอีหลง ส่วนอีหลงมันมีหยังอ้าอีหลงต้นศูนย์มันจะกี่หาไหมมึงยากกว่าสิ
ที่บานนี่ที่บานนี่ที่บานชอบปิดแหมผู้เดินโดนเฮาเราเราอยู่เราผู้เดินเตะก็อยากจะเป็นโรคโรคปิดกูยืนวัด
เฮ็ดคือค่ะคือเนี่ย
เนี่ยเป็นคนไปกับผู้หญิงเบื้องต้นผู้หญิง
มันลังเทือบอกให้ขยับบล็อกเป็นบออีหวานขึ้นไป แล้วก็อีหวานขึ้นไปอีหวานขึ้นไปหันมามองหนูเหรอหนูเหรอมึงใช่อีหวานไหมล่ะหันไปการหันหาหนูเหรอภาษาไม่หลายเอาผัว
อิหยังอะอิหยัง
จับคนนะ
อีหอมก็มาม่าเนาะอีหอมมาท่านมาเนาะ
ไปจะได้กันจะได้เป็นไม่
อิหยังล่ะเฒ่า
ผู้ใด
คอนไว้ใหม่
ฮะ
คอนไว้ใหม่ มันไม่ใช่ทางแก
เอาบอก
แกใส่เข้ามาเลยมาแบบอยู่คนเดียวแล้วมาอยู่กับคนส่วนมากจะมีเสียงโหวกเวกไว้
อ๋อ
ไม่มีตังค์สักบาทพ่อเลยเอาให้ตังค์ใช้แกเลยเอามาคืนหรือว่าไม่เอาคืนหรอกก็มาคืน
เอา
ไม่ได้จากมือหรอพ่อ มามืออยู่น้องแค่ติฮะ
มาหมื่น
เอา
แต่ว่าเรามาเฮ็ดอีหลีอยู่วัดบางปิ้ง
จะมาสมัครวัดบางปิ้ง
ถ้านางเจอเจอแบบนั้น นางรับไม่ได้เจอค่อยนางยิ่งรับไม่ได้เดี๋ยวค่อยด่าทีหนึ่ง
ไม่เรื่องอะไรจะไม่นั่นแต่ว่า อยู่คนหลายแกแกอยู่แกอยู่เขาสายพานแม่สายโดดสันโดด
นี่นี่แผนกไหนนะ
จอ
จอแห้งคักกว่านี้
จอแห้งจึงสายบันทึก
จึงคักจอ
มาบอกสองวันแล้วเหรอว่าไม่ใช่แค่ทางของ
แล้วเข้าไปยังไงอ่ะเขากลับยังไงอ่ะ
เขาสันโดษเขาไปยังไงก็ได้
อ้าว
สายพระไปไปอยู่น้ำพระน้ำหยังสิแม่กลางคืนแล้วปูกลางคืนแล้วปูเสือแล้วก็นั่งสวดมนต์อยู่คนเดียว
บอก
โอ้โหนี่ถามเมียเพิ่นนี่ถามเมียเพิ่นนี่
มา
ถามเมียเพิ่น
แล้วสิ
ครูไปสัมภาษณ์แม่
สัมผัสตำรวจ
สัมภาษณ์แล้ว
เออว่าไงแม่ว่าไง
แล้วเธอได้ทำอะไรเขาหรือเปล่า
ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้อำเขาน้องเข้าไปแล้ว
ว่าแต่ได้อำมานะ
แกจะเอาแกแกใจมีไอ้ย่ามพระแล้วก็หนังสือสวดมนต์แล้วก็อะไร
อ๋อครับยังไม่ทันตะบาดแตกยังไม่ทันตะบาดแตก
นางสินางสวดทุกวันพระนางสิ
ไอ้ใหญ่
ทุกวันทุกวัน
ไอ้หยุด
สัมผัสแล้ว
ผู้ใหญ่ว่าว่าท่านได้อำเขาบอก
ยังไม่ทันได้อำเขา
อับลง
เขาอะเขาไม่ทันได้ปัตตะบาดแตกไงเข้าใจไหม
กลางคืนก็กลางคืนก็แกก็จะปูเสืออยู่กลาง
โอ้
จุดทูบ
คอยเห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันเฮ็ดเรื่องไงคอยเห็นอยู่ง่าย
วัดบางปิงมากเลยเพราะว่า
เพราะว่าถ้าคนแปลกหน้าเดี๋ยวจะถามเลยมาหาใครคะ
ไม่ที่จริง
เดินไปเดินมาอยู่
แกจะแกจะมาสมัครวงสอง
อืม
แต่ว่าบอสโจนัดมานัดมาคุยกันที่วัดบางปิ้ง
อืม
ก็เลยปามนัดจะรับเข้าวงหนึ่งแล้วว่ามีตังค์ใส่จักบาทนะพอเรียกให้ตังค์ใส่มาคืนเงินออกเลยทีเดียว
เออ
งั้นเราออก
จะมาแมนอยู่วัดนี้ก่อนบอสหรือที่ไหนเนาะ
ย่านอยู่ครู
ไม่แน่อาจจะอาจจะอยู่สายแก
ไม่ใช่แล้วแกเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เทภูมิเกี่ยว
ย่าย่าย่าได้ชิมหรือยังยังไม่อะไรใช่ไหมแค่แค่สัมภาษณ์เฉยๆยังไม่ได้อำยังไม่อะไรเนาะเออ
สัมผัสซื่อๆก็ได้กินอยู่
คนมักสงบมาอยู่
อีหวานลงเซเว่นไหมเนี่ย ลงแล้วของหมดใช่ไหม
เพราะเพราะว่า
ว่าจะสามสิบเอ็ด
ข้าตะนอนแม่
เต็มโอ้ย
บ่บอกไว้เลยบ่บอกไว้
ไม่ขาดนอกหรือว่า
ไม่ค่ะกันนอก
ไม่มีเงินติดตัวสักบาทมันไม่มีมีอยู่สองบาทจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้แกเลยเดินมาหา
อ๋อ
แกเลยเอาเงินให้เข้าห้องน้ำแล้ว
พี่หอม พี่หอมเพราะว่าพื้นการ์ตูนพุ่น เบิ้งหัน แถวหน้าจับกลางมีนมก็แล้วแต่เถอะค่ะ เจอพุ่นค่ะ
อาย
ก็เลยได้ยังคิดคนนี้เซลก่อนก็เลยว่าสิไปหาเพิ่น
แล้วหนังสือ
เดี๋ยวเนี้ยกินน่ะไปให้พ่อใหญ่นั่น
จะมีอะไร
มันนี่ก็เลยไปเห็นปั่นพ่อใหญ่ลิ้นก็เลยไปนางนวดให้พ่อใหญ่ลิ้น
บอกให้มันแต่งขึ้นรถละ
เพราะมาที่เขาห้องน้ำเขาก็บ่มีเงิน
มหาศิลายังมีไหม
ไม่ใช่แล้วแล้วถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเจอหนูไม่หนูพูดหยาบนายจะไม่ตกใจเหรอ
ก็เรื่องนั้นมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเอ็กอาร์เห็นเจ้าว่าเจ้ามันมันไม่มันบ่เป็นทางผมพอนะเออก็คันบ่เป็นทางก็กลับสู่ลมกาสาวพัดแต่ละสนก็น่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะน่าจะแก้น่าจะ
เขาเรียกมาเมื่อกี้นี่เขาขอเงินนี่สี่สิบบาทก็เลยให้เขาสี่สิบบาทเขามาคืนแล้ว
อีเวนกูแผนกบัญชียังไม่รู้เรื่องแล้วเขาได้เงินหรือไม่ได้เงินมึงเป็นแดนเซอร์มันรู้แล้ว
เขาบอกเองก็ไปซื้อน้ำก็เดินผ่านเขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกมาเอาตังค์แล้ว
คือคือระหว่างเดินมาหาใจดีเพิ่ม
เนี่ยเขาเอาเงินตังค์มาคืนเนี่ยให้เขาสี่สิบบาท.